สวัสดีเจ้าท่านสวสถิตเจ้า
สวัสดีครับ คุณนวพันธ์ คุณนฤมลครับ
เจ้า
สวัสดีเจ้า
ท่านสวเจ้าเตื้อนี้เราจะลงพื้นที่แป้ลำปางเจียงใหม่นะเจ้าอยากจะให้ท่านสวได้ให้รายละเอียดน้อยแต่เจ้าว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดที่จะไปนี่ไปที่ไหนอย่างใดพ่องเจ้า
ไปจังหวัดแพร่ ลำปาง และก็เชียงใหม่ครับ
เจ้าและในแต่ละจังหวัดที่ท่านจะไปท่านไปลงพื้นที่ใดพ่องเจ้า
ที่จังหวัดแพร่ จะลงพื้นที่เส้นทางสายยูเนสโก
โอ้
ยูเนสโกนี่ก็คือเป็น องค์กรทางด้านการศึกษาและวัฒนธรรมของสหประชาชาติ
เจ้า
ซึ่งเส้นทางนี้ ก็จะเป็นเส้นทาง ที่ประกอบด้วยโรงเรียนป่าไม้แพร่ พิพิธภัณฑ์ป่าไม้ บ้านรับรองราชวงศ์ คุ้มเจ้าหลวง วัดหลวง วัดพระนอน วัดศรีชุม เส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ที่ยูเนสโก หรือองค์การการศึกษาและวัฒนธรรมสหประชาชาติ ได้ กำหนด เป็นเส้นทาง เพื่อที่จะได้ สนับสนุน ให้เส้นทางเหล่านี้ เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ของจังหวัดแพร่ ที่จะได้ เป็น สถานที่สำคัญของ คนจังหวัดแพร่คนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับ
เจ้าฟังเส้นทางที่ท่านสวได้อู้มานี่นะเจ้าเป็นเส้นทางที่คนตังเหนือโดยเฉพาะเจ้าแป้เนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยนะเจ้าท่านสวเจ้า
ครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะเป็นเส้นทางที่รองรับเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ และวัฒนธรรม ซึ่งจะทำให้ เป็นส่วนหนึ่งในการรองรับที่จะทำให้จังหวัดแพร่ เป็นเมือง สร้างสรรค์และวัฒนธรรมของสหประชาชาติ ต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะถ้าหากว่า จังหวัดแพร่ได้เป็นเมืองสร้างสรรค์ของ ยูเนสโกแล้ว ก็จะทำให้จังหวัดแพร่เป็นที่รู้จัก กันโดยทั่วไปทั้ง ในประเทศไทยและทั่วโลกด้วยครับ
เจ้า
จังหวัดแป้ไปเส้นทางยูเนสโกและยังมีจุดอื่นแหมก็เจ้า
คือนอกจากนั้นเนี่ย ในโอกาสเดียวกันนี้ เป็นโอกาสที่ ชุมชน ชาวแพร่ ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ทั้งหลาย ได้จัดงานเทศกาลแพร่คราฟต์
อืม
ก็คือหัตถกรรม ของผลิตภัณฑ์จังหวัดแพร่ ก็จะได้เข้าไป พบปะ เยี่ยมเยียน รวมถึง จับจ่ายใช้สอยผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับหัตถกรรมของจังหวัดแพร่ในงานแพร่คราฟต์นี้ด้วย แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะร่วมกับกลุ่มนักออกแบบจังหวัดแพร่ ซึ่งในวันนั้นนี่จำนวนมากได้มาร่วมชุมนุมกัน และก็นอกเหนือจากได้แสดงหัตถกรรมของจังหวัดแพร่แล้วก็ได้มีการจำหน่ายสินค้าเป็นรายได้ และเป็นกำลังใจให้กับนักออกแบบจังหวัดแพร่ด้วยครับ
เจ้า
เจ้า
การลงพื้นที่จะไปสามจังหวัดด้วยกันนะเจ้าจะขออนุญาตเป็นจุดหลักๆที่จะไปในแต่ละจังหวัดที่เหลือกันละกันนะเจ้าก็คือลำปางกับเจียงใหม่จะไปที่ไหนพ่องเจ้า
ส่วนจังหวัดลำปางจะไปอยู่สองที่ด้วยกัน ที่แรกก็คือวัดพระธาตุลำปางหลวง ซึ่งคุณนฤมลกับคุณนวพันธ์คงทราบดีว่าวัดพระธาตุลำปางหลวงนั้นเป็นวัดที่มีความสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์ของล้านนามาก เพราะฉะนั้นก็จะไปแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นในเชิงประวัติศาสตร์ของนครลำปาง แล้วก็ในเชิงของวัดพระธาตุ ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญและก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน เป็นต้นแบบที่สำคัญของวัดพระธาตุแห่งหนึ่งของภาคเหนือและของของประเทศไทย นอกจากนั้นก็จะไปแลกเปลี่ยนข้อมูลความคิดเห็นกับนักออกแบบท้องถิ่นที่ปาป้าคราฟ ซึ่งปาป้าคราฟนี่เขาเป็นที่ชุมนุมของนักออกแบบทั้งหลายของลำปาง และก็จะได้มองเห็นถึงพัฒนาการของการออกแบบ
เจ้า
ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างสรรค์ของผลิตภัณฑ์ของลำปาง และนำไปสู่การเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์เหล่านั้นด้วยครับ
เจ้า
ส่วนจังหวัดเชียงใหม่นี้ก็จะไปที่ชุมชนโลงหิมคาว เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับนักออกแบบเช่นเดียวกันครับ แต่เป็นนักออกแบบในชุมชนโลงหิมคาวที่เชียงใหม่ นอกจากนั้นก็ยังไปเยี่ยมเยียนงาน แนป แนป ที่ย่อมาจาก เอ็น เอ พี คือนิมมานเหมิน Art and Design ก็คือศิลปะและการออกแบบนิมมานเหมินนั่นเอง เพื่อที่จะร่วมพูดคุยกับกลุ่มนักออกแบบในการพัฒนาชุมชนสร้างสรรค์ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเฉพาะที่อยู่ในชุมชนโลงหิมคาวครับ
เจ้า ฟังจากแต่ละสถานที่ที่ท่านสวจะลงพื้นที่นะเจ้า เป็นจุดที่มีนักออกแบบนักดีไซน์นักคิดสร้างสรรค์ของแต่ละพื้นที่ตึงแป้ลำปางและเจียงใหม่เลยนะเจ้าเตือนนี้นะเจ้า
ครับ
ท่านสวเจ้า การลงพื้นที่เตือนนี้พอได้อู้จากันแล้วเราจะต่อยอดเรื่องนี้จะได้พ่องเจ้า
คือหลักการใหญ่ที่สำคัญก็คือหนึ่งจะพยายาม ผลักดันให้จังหวัดแพร่ เป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของ ยูเนสโก หรือองค์การ การศึกษาและวัฒนธรรม ของสหประชาชาติ แล้วก็ในภาพกว้าง คือพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหลาย ทั้งสามจังหวัดนี้แท้ที่จริงแล้วรวมทั้งแปดจังหวัด ภาคเหนือตอนบน เพื่อที่จะให้มีแพลตฟอร์มอันหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นถึง ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ทั้งหลาย แสดงให้เห็นถึงเส้นทางของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั้งหลายทั้งแปดจังหวัดนี้ โดยจะนำเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มไอล้านนา
เจ้า
หรืออาจจะเป็นแพลตฟอร์มซีล้านนาก็แล้วแต่ในอนาคต ก็จะได้พูดคุยกันว่าจะดำเนินการเพื่อให้มีแพลตฟอร์มนี้ได้อย่างไร เพื่อที่ทุกคนที่จะมาที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน สามารถที่จะรู้ได้ว่า ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ของล้านนาอยู่ที่ไหนบ้าง อาหารที่สำคัญของล้านนาอยู่ที่ไหนบ้าง ประเพณีที่สำคัญของล้านนาอยู่ที่ไหนบ้าง แฟชั่นทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับล้านนา อยู่ที่ไหนบ้าง เส้นทางสารคดี ที่มีอยู่แล้วและที่จะเป็นไปได้ของล้านนา อยู่ที่ไหนบ้างเข้าไปแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเดียวก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ทั้งหมดครับ
เจ้า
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 การลงพื้นที่ก็มีการลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องเลยนะเจ้าในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน ในการลงพื้นที่เตื้อนี้แป้ลำปางเจียงใหม่เน้นเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วก็ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ แต่ว่าที่สำคัญก็คือการที่จะเอาข้อมูลรวมกันตึงมดตึงเสี่ยงแปดจังหวัดมาจะทำเป็นแพลตฟอร์มเดียวนี่นะเจ้า ไปลงพื้นที่ไหนมาแล้วพ่องเกี่ยวกับเรื่องนี้และความคืบหน้าในอนาคตที่จะลงพื้นที่อื่นๆ เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลมาทำแพลตฟอร์มนี้นี่เป็นอย่างไรเจ้า
คือหลังจากนี้ ก็คงต้องเริ่มต้นตอนช่วง ปีใหม่แล้วครับ
เจ้า
ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคมก็จะกลับมาที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมก็จะไปที่ลำพูน
เจ้า
หลังจากนั้นวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์จะไปที่จังหวัดน่าน
อืม
และก็จังหวัดอื่นต่อๆไปในเดือน มีนาเมษายนต่อไปครับ
เจ้า
แล้ว
เจ้า
คาดว่า
ก็ข้อมูลเหล่านั้นก็คงจะได้บรรจุลงไปใน ไอล้านนาหรือแพลตฟอร์มของล้านนาครับ
เจ้า คาดว่าเราจะสามารถเข้าไปพอได้สักประมาณช่วงเดือนไหนปีไหนเจ้า
คือครั้งนี้คงจะต้องลงไปคุยถึงเรื่องแนวทาง ว่าจะดำเนินการในการสร้างแพลตฟอร์มได้อย่างไร
เจ้า
ในส่วนของข้อมูลนั้นก็ได้มาครบถ้วนแล้ว
อ๋อเจ้า
ก็คาดว่าในปีหน้าเนี่ยก็พยายามจะทำให้แพลตฟอร์มนี้ ประสบความสำเร็จขึ้นมาอย่างน้อยก็ในระดับหนึ่ง และก็ข้อมูลก็ค่อยๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆในโอกาสถัดๆไป
เจ้า เจ้า
เพราะว่าเมื่อมีแพลตฟอร์มกลางแล้ว มีข้อมูลใหม่เพิ่มขึ้นมา ก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลเหล่านั้นเข้าไปในแพลตฟอร์มกลางนี้ได้ครับ
เจ้า ฟังอี้แล้วก็ตื่นเต้นเนาะ แล้วก็เป็นที่เรื่องน่ายินดีที่เราจะมีแพลตฟอร์มที่สามารถเข้าไปดูความสร้างสรรค์สินค้าผลิตภัณฑ์ของตังเหนือได้นะเจ้า
เจ้า
วันนี้ติดตามกันไปอีกก่อนนะเจ้า เตือนหน้าเราถ้าจะได้อู้จากกันเพิ่มเติมในประเด็นอื่นๆแถมนะเจ้า
ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านสวท่านสถิตลิ้มพงษ์พันธ์นะเจ้า ยินดีนักๆเจ้า
ครับขอบคุณคุณนรมนคุณนวพันธ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอบคุณครับ
ยินดีเจ้า
เจ้า
สวัสดีเจ้า